ที่หนองผลไม้เนี่ย ลุงพลเนี่ย ถ้าผิดไปตามข้อกล่าวหาเนี่ย กักขัง ลักพาตัวกักขังหน่วงเหนี่ยวเนี่ย เจตนาฆ่าเนี่ย นี่มันถึงประหารชีวิตครับ ติดคุกตลอดชีวิต ดังนั้นคนที่กลั่นแกล้งทั้งหมดในการแจ้งเท็จกล่าวเท็จฟ้องเท็จ ปลอมแปลงเอกสารหรือ ทำเอกสารเท็จเลยเนี่ย เป็นไปตามมาตรา174คือกลั่นแกล้ง หวังให้ผู้ใดได้รับโทษหรือโทษหนักขึ้น แล้วพ่วงมา181เพราะคดีนั้นน่ะ ถ้าตัดสิน หวังว่าให้เขาได้รับการประหารชีวิตหรือติดคุกตลอดชีวิตเนี่ย คนที่ทำเรื่องเท็จทั้งหมดที่ว่ามานะฮะ จะ ต้องระวังโทษจำคุก ตั้งแต่1ปีถึง15ปี เห็นหรือยังครับ กฎหมายก็ให้ความเป็นธรรม กับประชาชน อย่างนี้แหละ ดังนั้นเรื่องเวลาเกิดเรื่องเนี่ยเขาจึงมันก็เป็นการยาก สมัยนี้ เขาจึงมีกล้องวงจรปิด ถ้าซวยหน่อยไปทำที่กล้องวงจรปิดคุณก็เต็มๆเลย กล่าวหาใครไม่ได้ แต่เรื่องนี้มันแปลกก็คือไม่มีประจักษ์พยาน มันแปลก แปลกแบบไหนครับไม่มีประจักษ์พยานคือแน่นอนครับในที่เกิดเหตุไม่มีกล้องวงจรปิด ไม่มีใครเห็นด้วยไม่มีใครเห็นด้วย แปลกไหมฮะ ตอนลักพาตัวไม่มีใครเห็นนะ แสดงว่าเชี่ยวชาญมากวางแผนดีมากเชี่ยวชาญมากไม่รู้หายยังไงฮะ ถ้าคนอื่นมาลักพาตัวต้องกลัวครับ ถ้าทำให้ตายยิ่งกลัวใหญ่ครับจะต้องทำลายวัตถุพยาน นั้น นะครับ ไม่ว่าจะฝังเผา หรือเอาไปไกลที่สุดนะเขาต้องทำอย่างนั้นครับ ส่วนการจะเจอจะพบภายหลังอ่ะมันคง เขาหนีกันหมดแล้วครับ มันต้องเป็นหลักการนี้ ไม่ใช่หายไป4วันเอาไปวาง เอ้อเยาะ วางขนาดไหนครับวางโดยร่างกายยังไม่มีอาการที่จะเน่าเปื่อย ผิวยังไม่ลอกไม่มีการบวมเนี่ยคุณจะว่ายังไงครับหายแต่วันที่11ครับ วันที่14ยังร่างยัง อยู่ในอาการที่ไม่มีอาการบวมไม่มีอาการที่จะเน่าอ่ะ คุณก็คิดดูสิครับว่า ใครมีศักยภาพมีสมรรถนะ จะทำได้ครับ อันนี้ผมพูดเผื่อนะครับ เพราะว่า ลุงพลก็คือแกรอดตั้งแต่ เด็กหายก่อน9โมงแล้วถ้าพิสูจน์ได้ เด็กหายก่อน9โมงลุงพลอยู่ในสวนอันนี้ลุงพลรอดแล้วครับ ถ้าพิสูจน์ได้นะ แต่ที่เหลือเนี่ยใครก็ซวยแล้วครับ หลังจากนั้นตัวใครตัวมันเลยนะครับ ลุงพลแค่พิสูจน์ว่าเด็กหายก่อน9โมง ลุงพลก็รอดครับ ต่อให้คุณมาช่วยกันไปขุดลุงพลเลวชั่วขนาดไหนคุณพากันพิมพ์ได้หมื่นหน้ากระดาษ A4 แต่ลุงพลเนี่ยอยู่ที่สวนตอนเด็กหายต้องพิสูจน์ว่าเด็กหายก่อน9โมงและลุงพลก็อยู่ที่สวนจบเลย ทีนี้ไอ้ ถ้าลุงพลไม่อยู่แล้วในกระบวนการนี้ไอ้คนที่เหลือก็ตัวใครตัวมันครับใครบ้างครับน่าสนใจ ใครมาป้วนเปี้ยนขณะที่ระหว่าง9โมงใครมาป้วนเปี้ยนอยู่ตรงนั้นนะ ไม่นับตอน 9:40 เป็นต้นไปนะครับเพราะว่าทุกคนกลับมาแล้วก็มีคนพยายามหากันตั้งแต่ก่อน9โมง หามาเรื่อยๆ จนคนอยู่สวนกลับมากันหมดแล้ว มาช่วยหาหรือมันมีคำพูดแล้วว่าน้องหายน้องหาย เราจะต้องมาดูสโคป แคบๆลงมาตั้งแต่9โมงนิดๆเนี่ยใครที่กลับมาอยู่บ้านนะ ตั้งแต่8โมง ครึ่งถึง9โมงนิดๆใครมาปรากฏตัวอยู่แถวบ้าน ก็ ต้องสืบต่อว่ามาทำอะไรยังไง ใครเห็นด้วยที่ผมพูดครับขอหัวใจแดงรัวๆครับ หัวใจแดงรัวๆ ทั้งสองช่องนะครับหัวใจแดงรัวๆเลยครับ ว่าผมพูดเนี่ยพอเข้าใจง่ายไหมเข้าใจหลักการนี้ง่ายๆไหม นะครับ ระวังขุดตัวเองออกมาประจานนะครับ คนที่สงสัยเนี่ยเขาไม่สงสัยคนอยู่นอกพื้นที่หรอกครับ ถ้าเกิดสงสัยใหม่เนี่ยสงสัยคนในพื้นที่หมดเลยครับ นะ ไม่รอดครับไม่รอด คุณต้องถูกสงสัยแน่นอนครับ เพราะผู้สงสัยอันแรกนะถ้าพิสูจน์ได้ว่าน้องหายก่อน9โมงก็รอดครับ พอเห็นนะครับว่า ความผิดเกี่ยวกับความเท็จเนี่ย มีมาก ท่านไปค้นหาได้ครับ และตั้งแต่เกิดเรื่องลุงพลไม่เคยไปด่าใครว่าใครมีแต่คนด่า และถ้าคุณมั่นใจว่าลุงพลเป็นคนผิด ถ้ามั่นใจหลักฐานที่มี คุณนอนกระดิกเท้าที่บ้านเลยครับปล่อยให้กระบวนการมันดำเนินเรื่องไป ต้องมั่นใจสองคุณต้องมั่นใจ ทนายฝ่ายคุณต้องมั่นใจทนายฝ่ายโจทก์ครับ ถ้าคุณเห็นว่าลุงพลเนี่ยผิดมีหลักฐานจะแจ้งมีหลักฐานเด็ดๆคุณต้องมั่นใจในทนายฝ่ายโจทก์ของคุณสิ ถูกต้องนะฮะ คุณไม่ต้องมากังวลลุงพลคุณไม่ต้องมากังวลทนาย ฝ่ายจำเลยว่าจะเป็นใครคุณไม่ต้องครับ คุณควรดีใจนิดๆด้วยทนายลุงพลทำไมเป็นอย่างนี้ มาแล้วก็หาย ยังต้องหาใหม่อีกคุณต้องดีใจสิเอ้ยลุงพลแพ้แน่เว้ยโอ้ดูสิไม่พร้อมเลยไม่พร้อมเลยแพ้แน่หลักฐานเราเด็ดด้วยหลักฐานเราเด็ดหรือคุณมั่นใจจนบอกว่า ไปหาทนายดีๆให้ลุงพลก็ได้ เพราะว่าคุณมั่นใจหลักฐานตัวเองไงโอ้ยลุงพลรีบหาทนาย นะหาไปไวนะเป็นกำลังใจนะหาไปนะลุงพลนะ คุณต้องพูดอย่างนี้ให้กำลังใจลุงพลเลยเพราะคุณมั่นใจว่าลุงพลผิด ถูกต้องไหมฮะ ถ้าคุณมั่นใจคุณไม่ดิ้นเนี่ยเพราะว่าถ้าลุงพลผิดจะมีทนาย ระดับโลกมาลุงพลก็ต้องแพ้ เพราะคุณมีหลักฐานเด็ด แต่ถ้าคุณไม่มีพฤติการมันจะแสดงออกอีกแบบนะ มันเฮ้ยมัน มั่นใจหรือเปล่าวะ มั่นใจแน่นะ ลุงพลติดคุกแน่ๆนะ มันก็ตอบไม่ได้ เพราะว่าไม่มีใครไม่ว่าจะเป็นฝ่ายจำเลยฝ่ายโจทก์ไม่มีใครเป็นคนตัดสินได้ครับ คุณมีแค่หน้าที่ของคุณคือ คุณจะทำให้คนถูกกล่าวหาเนี่ยเป็นคนผิดได้ยังไง หลักฐานครับ หลักฐานแบบไหนศาลท่าน ให้คุณค่าในหลักฐานแบบไหนบ้าง คุณต้องรู้ เป็นทนายแล้วไม่รู้ว่าหลักฐานแบบไหนที่ศาลท่านให้คุณค่า เพราะว่าเป็นหลักฐานที่ ผิดพลาดน้อยที่สุด คำว่าผิดพลาดน้อยมาแสดงว่ามันต้องมีผิดพลาดตลอดสิ ขึ้นอยู่กับความผิดพลาดเพราะว่าไม่มีใครเห็นไงครับ ยกเว้นว่ามีปัจจุบันมันเป็นโลกที่มันมีการบันทึกภาพได้ แค่มีกล้องวงจรปิดมีภาพจบเลยครับ แต่เมื่อไม่มีแล้วใครก็สามารถเกิดขึ้นได้ครับ ไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้นะครับ ดังนั้นถ้าคุณไม่มีหลักฐาน 100% เกิน100เนี่ย กฎหมายคุ้มครองจำเลยนะครับ แม้จะเป็นระบบการกล่าวหา แต่ก็มีความผิดเกี่ยวกับความเท็จ ชัดเจนนะครับ อย่าขุดตัวเองออกมาประจานเลย ถ้าไม่ใช่ยุค YouTube ผมว่าคนคนหนึ่งเนี่ยคงเงียบไปนะครับ เพราะเขาทำไปก็ไม่ได้อะไรได้ มีแต่ทำไปให้เกิดความเกลียดชังกันในหมู่วงว่านเครือของครอบครัวด้วยกัน ก็เกลียดชังกัน เกลียดไปเกลียดมาเกลียดจนลามกันไปหมดละ เกลียดจนลามกันไปหมดละ จนมีคนพูดว่า มีลูกอะไรนะ โทรโข่ง <laughs> มีลูกทรพี่อ่ะเนี่ยมันมีคนพูดแล้วอ่ะนี่คือคุณมาพูดยิ่งพูดมันก็กระทบกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะมันไม่มีประโยชน์ครับไม่มีประโยชน์ผมยังไม่เห็นประโยชน์ที่คุณมาพูดเลยยกเว้นประโยชน์คือถ้าเป็น YouTube คือทำเป็นคอนเทนต์แค่นั้นเองแต่ประโยชน์ในรูปคดีผมว่าไม่น่าได้เพราะการกล่าวหาผู้กระทำผิดเนี่ยมันอยู่ในสำนวนหมดแล้วลูกทัพพี <laughs> นะครับชัดเจนนะฮะคือคุณพูดมาเนี่ยผมยังไม่เห็นประโยชน์ของที่คุณพูดเลยแต่มันจะเสียเนี่ยคือมันเป็นอกุศลหน่อยคือคุณไม่ใช่สัตบุรุษเพราะสัตบุรุษจะไม่พูดข้อไม่ดีของคนอื่นจะจริงหรือไม่จริงมันไม่ใช่หน้าที่ของคุณจะมาพูดข้อไม่ดีของคนอื่นถูกต้องไหมเขาอยากได้ว่าคุณมีหลักฐานอะไรก็ไปส่งทนายไปส่งอัยการไปเพิ่มก็ได้ทนายเพราะว่ามันอยู่ระหว่างส่งทันไหมเนี่ยเพราะว่าวันนี้วันเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานวันเฮ้ยวันนี้สิวันนี้เป็นวันกำหนดว่าวันที่31 มกราคม วันสุดท้ายของการส่งการบ้าน ทนายฝ่ายโจทก์ทนายฝ่ายจำเลย วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการส่งการบ้าน อย่าบอกนะว่าคุณด่าลุงพลมาตลอดเนี่ย แล้วเอาคำด่าเนี่ยไปส่งการบ้านด้วย ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่ แต่สิ่งที่คุณพูดมา มันทำให้เกิดการผิดใจกันขึ้นเรื่อยๆ นั่นคือสิ่งที่ได้มานะครับ ขอบคุณครับ 500 ท่านนะครับนะ 500 ท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ ก็หวังว่าการพูดว่าทำไมต้องขุดตัวเองออกมาประจานก็อย่างนี้แหละครับ ผมไม่ได้ต้องการว่าลุงพลมีพฤติกรรมไม่ดีอะไร ผมอยากรู้ว่าใครเป็นคนฆ่าหลาน ทุกคนเข้ามาเนี่ย ทุกคนเดินทางขวักไขว่ไปกกอก ตั้งแต่เกิดเรื่องจนวันนี้ จริงๆแล้วเขาต้องการรู้ว่าใครเป็นคนฆ่าหลาน เขาไม่ได้มาอยู่นี่เพื่อให้คุณน่ะไปขุดลุงพลมาด่า อาจารย์รู้ไหมว่าใครเป็นทนายให้ลุงอ๋อนะครับ ผมก็ถือว่าไม่รู้ก็ดีนะครับ เพราะว่าผมถือว่าลุงพลบางเรื่องอยู่ในที่มืดมั้ง <laughs> หมายความว่าอยู่ในที่ลับบ้าง อยู่ในที่ลับบ้าง เพราะลุงพลอยู่ในที่แจ้งตลอดครับ อยู่ในที่ลับบ้างนะครับ ผมไม่รู้จริงครับ แต่ให้มีสักเรื่องโมเมนต์ที่ลุงพลอยู่ในที่ลับบางเรื่องบ้าง ให้เดาไม่ได้บ้าง ให้เราไม่รู้ว่าเป็นใครบ้าง อยากได้โมเมนต์แบบนี้นะ ดังนั้นวันที่8ครับ8มีนาคมรู้แน่ครับ8มีนาคมรู้แน่ และถ้าผมบอกว่ามีโมเมนต์ที่มันเป็นในที่ลับบ้าง เช่นสืบสวนเพิ่มเติมในที่ลับ รวบรวมพยานหลักฐานใครบางคนไว้บ้างในที่ลับ เราก็ไม่รู้ เราก็ไม่รู้ แต่การไม่รู้เนี่ยมันผลักดันความน่ากลัวไปให้ฝั่งตรงข้ามลุงพล ถูกต้องไหมครับ หลายเรื่องไม่รู้ ยิ่งไม่รู้ มันก็ผลักความไม่สบายใจไปให้ฝั่งลุงตรงข้ามลุงพลครับเนี่ย แต่ถามผมผมไม่รู้จริงๆนะ แต่ผมเชื่อว่า มันมีอะไรเป็นรูปเป็นร่างหมดแล้วล่ะครับ มันเป็นอะไรเป็นรูปเป็นร่างหมดแล้วผมเชื่ออย่างนั้นนะ และผมเชื่อว่ามันมีการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อจะเอาผิดใครบางคน อาจจะเกิดขึ้นไปแล้ว นะครับ และวันนี้เป็นวันสุดท้ายด้วยในการส่ง การบ้าน ภาวนาว่า ทนายชุดใหม่เนี่ย ต้องสุดยอด สุดยอดสุดยอดกว่าเดิมมันมีทนายดีๆอีกมากครับในประเทศนี้ ไม่จำเป็นต้องรอดูแต่ กระแสสังคมแล้วกูจะกระโดดไป กระแสสังคมจะกระโดดไป ปล่อยให้คนอื่นเขากระโดดไปบ้างเถอะครับ ไม่ใช่กูจะกวาดหมดเลยอันไหนมันดังในสังคมกูขยับก่อนหรอวะขยับก่อนหรอวะ อันไหนเป็นเรื่องในสังคมกูขยับก่อนหรอวะจนคนอื่นเขาไม่มีนิสัยแบบนี้เขาก็ไม่ขยับ เขาไม่เห็นว่าประโยชน์ที่จะไปแสดงตัวเสนอตัวอยู่อย่างนั้น ไม่จำเป็นต้องไปเสนอตัว มีข้อหาทางคดีในสังคมดังๆหน่อย กูขยับละ ขยับก่อนเดี๋ยวจะไม่ทัน บางคนเขาก็อยู่นิ่งๆเฉยๆ ไม่เห็นต้องโปรโมตตัวเองนะครับ นะประมาณนี้นะ แต่ผมเชื่อว่ารูปแบบ เรียบร้อยแล้ว นะครับ แม้แต่ลุงพลจะไปแจ้งแม้แต่ลุงพลจะไป สมมตินะ แม้แต่ลุงพล นะครับ หรือทำในที่ลับๆนะที่จะไปยื่นขอถอดถอนอาจจะยื่นขอถอดถอนไปแล้ว หรืออาจจะแต่งตั้ง ไปแล้วก็ได้มันไม่จำเป็นต้องไปถ่ายทอดสดเนี่ย ถูกต้องไหมฮะ ไม่จำเป็นต้องไปถ่ายทอดสด สวัสดีครับตอนนี้ เรา จะไปถ่ายทอดสด ลุงพลจะไป ยื่นถอดถอนนะครับผม แล้วก็ลุงพลจะแต่งตั้งเลยนะครับ ไม่ต้องงี้ก็ได้ครับ ไปเงียบๆไม่มีใครรู้ ยิ่งไม่รู้ฝั่งตรงข้ามยิ่งสะเทือนอารมณ์ครับ เพราะลุงพลจะเปิดเผยทุกเรื่องตลอดมาอยู่ในที่แจ้ง การอยู่ในที่แจ้งบางครั้งก็เป็นปัญหาครับ แต่ถ้าอยู่ในที่แจ้งในการทำดี ทำไปเถอะครับ ไปช่วยเหลือผู้ น้ำท่วม ก็มีคน ไม่สบายใจ ไปช่วยเหลือ ไปทำบุญในที่แจ้งทั้งหมด ก็มีคนไม่สบายใจอ่ะ ไม่สบายใจอ่ะ จะทำอะไรก็มีคนเอามาบ่น <laughs> จะทำอะไรก็มีคนมาบ่น จะเตะบอลก็มีคนมาบ่น จะทำอะไรก็มีคนมาบ่น ทำไมคุณไม่บ่นเรื่องที่ หน่วยราชการคือโรงพยาบาลมุกดาหาร นำเกียรติบัตร จิตอาสาลุงพลแล้วก็ ยูทูบเบอร์ที่ไปพักอยู่ตรงนั้น นำมาให้ทำไมคุณไม่ด่า ทำไมคุณไม่พูด พูดไปบ้างFC ครับ FC ครับผม อยากประกาศคุณงามความดีของลุงพลนะครับแล้วก็ ยูทูบเบอร์ที่มาอยู่กกอกนะครับ เพราะว่ามี หน่วยราชการนะครับได้นำเกียรติบัตร น่ารักมากแล้วก็มีการเขียนว่าขอบคุณลุงพลแล้วก็ยูทูบเบอร์ที่ได้ร่วมกัน ในการหาอุปกรณ์และทำ โรงพยาบาลสนาม และก็มีสิ่งที่อำนวยความสะดวกช่วยเหลือผู้ป่วย ขอขอบคุณมาณที่นี้ คุณเอาไปอ่านก็ได้ครับ ลุงพลลุงพลลุงพล ขอยืมหน่อยถ่ายมาให้ผมก็ได้ถ่ายผมถ่ายแล้วนะ ถ่ายใบเกียรติบัตรให้ผมหน่อย ผมจะเอาไปด่าในรายการผมด่ายังไงด่าว่าเนี่ยด่าทาง ราชการเขาชื่นชมมา เอาอันนั้นมันไม่ใช่ด่ามันชื่นชมไม่เป็นไรช่างมันเถอะส่งมาก่อนส่งมาก่อน พูดความดีคนอื่นบ้าง นะครับ พูดความดีบ้าง ถ้าพูดความดีแล้วมัน ผื่นขึ้นตาม ง่ามมือง่ามเท้าง่ามก้นก็อีกเรื่องหนึ่ง นะครับ พูดความดีคนอื่นบ้าง นะครับ แกล้งก็ได้ครับแกล้งเกลียดลุงพลแต่ว่าแกล้งพูดความดีลุงพลบ้าง สัก 2-3 วัน แกล้งพูดดี มีข้อดีบ้าง ไปรวบรวมข้อดีลุงพลมาแล้วมาแกล้งพูดบ้าง แกล้งไปแกล้งมา เดี๋ยวคุณก็จะเห็นเขาก็ดีจริงๆเนาะ เฮ้ยดีกว่าเราอ่ะลุงพลดีกว่าเราอ่ะเราทำอะไรบ้างวะเนี่ย เราทำอะไรบ้างอ่ะ ไม่มีเลย ก็จะได้รู้ว่าอ๋อเราก็ไม่ได้ทำดีกว่าเขานี่หว่าเฮ้ยเราก็ไม่ได้เลิศกว่าเขานี่หว่า เราไปด่าเขาทำไมวะเนี่ย จิตสำนึกมันก็จะมานะครับ นะฮะ นะครับชัดเจนนะครับ นะทั้ง อ่านครับระวังคือ การกล่าวหาในคดีนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าตรงไหนเป็นการกล่าวเท็จบ้างนะครับแต่ให้ยืนยันว่ามีกฎหมายครับ แต่จะเกิดผลเมื่อลุงพลถูก ต่อสู้ไปจนถึงที่สุดแล้วลุงพลเนี่ย ถูกยกฟ้องเนี่ย มาตราเหล่านี้ที่ผมอ่านมาเนี่ย มันจะสำแดงเดชครับสำแดงเดช นะครับ และคดีนี้หวังผลให้ลุงพลได้รับโทษอาญาหนัก ถึงประหารชีวิตและติดคุกตลอดชีวิต จึงมา กล่อมให้ลุงพลรับสารภาพไงครับ เพราะถ้าลุงพลต่อสู้แล้วลุงพลชนะเนี่ย โทษจำคุก1 ปีถึง15 ปีนะฮะ ในการกล่าวหาตามมาตรา181เนี่ย เพราะว่าคดีนี้เป็นคดีที่ นะฮะ มันมี หวังนะครับ หวังให้ผู้ใดเนี่ยนะกระทำผิด ที่มีระวางโทษหนัก กลายเป็นว่า ผู้กระทำการ กล่าวเท็จผู้กระทำกล่าวเท็จในเรื่องนี้ กับต้องจำโทษจำทุกข์จำคุกเนี่ย หนักมากครับหนักมากครับ โอ้โห นะครับ สุดๆไปเลยครับ นะครับ ดาบมีสองคม คิดให้ดีจะทำอะไร แต่จงลืม ระหว่างดีกับชั่ว เมื่อคุณมีปัญญาแล้วคุณต้องเลิกกระทำชั่ว คุณต้องทำความดี ระหว่างผิดกับถูกถ้าคุณมีสติปัญญาที่ดีๆเนี่ยคุณต้องเลือกในทางที่ดีไม่เลือกทางที่ เลือกทางที่ถูกไม่เลือกทางที่ผิด มันเป็นเรื่องของปัญญา ไม่ใช่คนไปจ้างนั่นจ้างนี่ให้ทำชั่ว เห็นแก่เงินก็ทำไปก่อนไม่ได้ คุณต้องเป็นคนดีโดยกำเนิด หรือไม่ดีมาทีหลังก็ได้ครับ รู้ว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศล ปัญญาของคุณถ้ามีคุณก็ต้องเลือกทำที่สิ่งที่เป็นกุศล ระหว่างดีกับชั่ว ปัญญาของคุณต้องพาคุณไปทำดีไม่ใช่ทำชั่ว ระหว่างถูกกับผิดคุณต้องเข้าข้างคนถูก ไม่ใช่เข้าข้างคนผิด นี่คือปัญญา ส่วนหม่ำเท่งโหน่งเนี่ยไม่ต้องเอามาเอาปัญญาอย่างเดียว ปัญญา <laughs> ปัญญา นะครับ ชัดเจนนะครับ ขอบคุณครับ500ท่านครับที่ยืนหยัดอยู่ด้วยกันแล้วก็ขอบคุณ ไลค์นะครับถึง 1,600 เพราะว่าผมไม่ได้นานแล้วครับ <laughs> ไม่ได้ถึง 1,500 1,600 มานานแล้วนะขอบคุณมากครับ ก็จะได้เป็นกำลังใจเพื่อจะได้หาเรื่องหาเรื่อง หาเนื้อหาที่อันนี้จะได้มาพูดมาคุยกันนะครับ หวังว่าถัดไปจะมีคนขึ้นนะครับเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ชัดแล้วนะครับว่า กฎหมายก็ในระบบการกล่าวหาเนี่ย ก็มีกฎหมายคุ้มครองจำเลยหรือผู้ต้องหาเหมือนกันครับ นะครับหวังว่า ข้อมูลเหล่านี้นะครับจะมีคนนำไปพูดต่อ นะครับนำไปกล่าวต่อนะ มันมีคนพยายามขุดตัวเองออกมาประจานแล้วยังขุดฝังตัวเองด้วยนะครับ โอเคครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ จะได้เตรียมกับข้าวกับปลานะครับเพราะว่าผม เป็นคนเดินนะครับเพราะว่าภรรยาก็ รักษาเนื้อรักษาตัวอยู่ ก็ต้องทำทุกอย่างเนาะเป็นสามีนะครับและเป็นพ่อ ซักเสื้อผ้าล้างจานหากับข้าว ก็มีความสุขนะครับ ขอให้แฟนหายไวๆนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ส่งมาเนาะ แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นแอดมินที่น่ารักแล้วก็สมาชิก ผู้ทรงเกียรตินะครับแล้วก็ FC ทุกท่านนะครับ บ๊ายบายนะครับผมนะฮะ ไปหากับข้าวกันนะครับ